ดีอี ประชุม TopEx เปิด 4 ภารกิจขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมดิจิทัล นายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกระทรวงดีอี ครั้งที่ 12 โดยมี 4 ประเด็นสำคัญได้แก่ 1. ความพร้อมการเป็นเจ้าภาพ การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านดิจิทัลครั้งที่ 5 ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 มกราคม 2568 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความร่วมมือด้านดิจิทัล การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ สนับสนุนด้านเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล 2. การเชื่อมโยงระบบข้อมูลสุขภาพ โครงการ 30 บาท รักษาทุกที่ในกทม ผ่านบัตรประชาชนใบเดียว โดย BDI เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ ระหว่างหน่วยงาน ด้วยระบบ HealthLink ในหน่วยบริการกทม สปสช ร้านยา และคลินิกชุมชน 1,564 แห่ง 3. โครงการ Travel Link โดย BDI พัฒนาเชื่อมโยง วิเคราะห์ สนับสนุนข้อมูลการท่องเที่ยว เพื่อใช้วางแผนนโยบาย ด้านการท่องเที่ยวธุรกิจ การตลาดด้านการท่องเที่ยวในประเทศไทยใน 4 พื้นที่เป้าหมาย ได้แก่ นครราชสีมา ภูเก็ต พังงา และเกาะสมุย สุราษฎร์ธานี โดยเริ่มดำเนินการแล้วใน 2 จังหวัด นครราชสีมา และพังงา 4. ความคืบหน้าการเตรียมจัดงาน The Global Forum on the Ethics of Artificial Intelligence in 2025 รัฐบาลไทย โดยกระทรวงดีอี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับยูเนสโก เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงานประมาณเดือนมิถุนายน 2568 ภายใต้แนวคิด AI Governance in Action มุ่งพัฒนาศักยภาพของบุคลากร AI คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานจาก 70 ประเทศกว่า 800 คน ซึ่งเป็นไปตามภารกิจการมุ่งมั่นส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของรัฐบาล ก้าวสู่การเป็นดิจิทัลฮับของภูมิภาค ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม